หน้าม้าหน่อยช่วยหน่อย
ใช่ลูกโป่งก็ต้องมาวอร์มด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ลูกโป่งก็ต้องวอร์ม
วันนี้วิ่งนี่นะ เราก็จะมาวิ่งกันที่จังหวัดตราด
ลูกโป่งฮะถ้าพร้อมแล้วลูกโป่งของ half marathon นะฮะ
งาน Bangkok Airways boutiqueseries 2022นะครับ
ลูกโป่งของระยะ 21 กิโลเมตรผมขออนุญาตเป็นตัวแทนอยู่หน้าเวทีนิดนึงนะฮะ
ก็
ครับผม
มาเ ตรียมสตาร์ทแล้ว
So welcome all the runners to Bangkok Airways Trat Half Marathon 2022.
เราลง half ไว้ ก็อีกสัก 25 นาที
And this is our third race already.
ก็จะ เริ่มปล่อยตัวนะครับ
So welcome everybody.
โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานเป็นยังไง
This is one of the Bangkok Airways boutique series.
บ้างเนาะโอเคไปกัน
โชคดีทุกท่านนะคะ All the best to you all อย่าลืมนะคะ กลับมาแล้วสามารถเช็คผลการแข่งขันตัวเองได้ที่ QR
ปล่อยตัวแล้วนะครับ ตี 5พอดี โอเค 4 กิโลเมตรแรกนะครับ ก็เป็นการวิ่งอยู่ในเมืองตราดเนาะ ก็จะผ่านตลาดโรงพยาบาลนะครับ โอเค โอเค ขอบคุณครับเราวิ่งรอบอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็7กับ7โลแล้ว โอเคพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ไป เย่ที่นี่ตราด ดูวิวข้างหลัง สวยงามมาก โอเค10 โลแล้วนะครับ สวัสดี พูดไม่ออกโคตรเหนื่อย วิ่งมา10 กิโลก็ซับหนึ่งนะครับ เหลืออีก10 โลโอเค ดูว่าจะจบกี่ นาทีกี่ชั่วโมง กิโลเมตรที่12เติมเจลดื่มน้ำ เย้ ที่ตราดมีหมอกด้วยครับ สวยไหม หมอกตอนวิ่งเย่เยี่ยม ที่นี่จังหวัดตราด สวัสดีครับ ใช่ครับ ข้างหลังนี่เขาเรียกอะไรครับ
ข้างหลัง เออ ถ้าภาษาวัยรุ่นก็ริมเขื่อนค่ะ
ริมเขื่อน
ใช่ค่ะ เป็นเขื่อน
โอเค สวยงาม
อันนี้ไม่ใช่คนที่นี่เหรอคะ
ไม่ใช่ ครับมาจากระยอง
โอ้ไม่ไกล
โอเค ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม โอเค14 กิโลนะครับ แดดออกแล้วนะครับ นี่ก็14 กิโลแล้ว เหลืออีก6 โล7 โลจะจบแล้วโอเคครับ เส้นทางวิ่ง สวยงามมาก โอเค ได้เห็นทะเลหมอก ที่จังหวัดตราดด้วย โอเคครับไป ครับ สวัสดีครับไปวิ่งกันเร็ว ไป ส
คร
วัสดีคัรับ
บด้านซ้ายเป็นเกลือแร่นะครับ
คนแรกดีกว่าครับ ขอบคุณครับ16 โลแล้วนะครับ อีก5 โลจบ ตอนนี้18 กิโล ใช้เวลาไปชั่วโมง48นะครับ มาดูกันว่าอีก3 โล จะซับ2ได้ไหม ไม่น่าได้แต่จะลองดูนะครับโอเคว่าจะไหวแค่ไหนโอ้อย่าหยุดไปไป สู้ๆครับ ไปเร็วเร็ว สู้ๆครับ สู้ๆครับเร็ว10 เมตรสุดท้ายนะครับจบแล้ว
โอ้โหจากจูเลียนี่สงสัย โอโปรตีนจากนมถั่วเหลืองด้วยหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับจากทุเรียนทุเรียนทุเรียนนะฮะ
ยินดีต้อนรับค่ะ เย้ เยี่ยมมาก
ยินดีด้วยนะครับ21 กิโลเมตรนะฮะ พี่เขาเหมือนมาวิ่งเที่ยวอ่ะมาเที่ยวเฉย
โอเค จบแล้วนะครับ half 21 กิโล งาน Bangkok Airways boutiqueseries 2022 นะครับ ก็ได้เหรียญมาแล้ว โอเค 21 กิโล แล้วก็ ทำ sub 2ไม่ได้นะครับ ก็เอาชนะตัวเองได้นะครับ ก็คือเป็นเวลาดีที่สุดแล้วที่ทำได้ โอเค มีความสุขมาก เส้นทางสวยมาก โอเคครับ เดี๋ยวก็ไปรับเสื้อ finisher เนาะ
ปุ๊บก็มาถ่ายภาพ
เมืองตราดตอนเช้าเป็นไงบ้างฮะ
ครับเหนื่อยจะได้
เขาบอกว่ามีหมอกด้วย
หมวก
หมอก
หมอกอ๋อใช่ถ่ายมาเจอด้วยสวย
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาจากต่างจังหวัด
โอเคครับ ได้แล้วเสื้อ finisher 21 กิโล เยี่ยมมาก ก็ไปรับข้าวนะครับ
กล่องแจกนะครับหลังจากนั้นมาเล่นเกมกับเราได้ที่บูธ
ข้าวคลุกพริกเกลือทะเลครับอ๋อ
Bangkok Airways นะครับเรามีของรางวัลแจกอีกเพียบเลย
ครับ ขอบคุณครับ
หรือทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับ ก็มี
ข้าวพริกเกลือทะเล
backdrop นะครับสำหรับถ่ายรูปนะครับ เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาถ่ายภาพได้เลยลุงพวงผ่านไป ได้รับรางวัลแล้วแน่นอนจะได้2หรือเปล่านะครับ มาบวกดูกันนะครับ
ต่อไปก็หาของกินนะครับ มีปาท่องโก๋ ด้วย ขอหนึ่งชิ้นครับ ไอ้ผักลืม
เป็นอันดับ 1 2 3 ในช่วง overall นะคะในกล่อง overall ก็ขอเชิญมารายงานตัวได้นะคะ
ขอบคุณครับ
ที่บริเวณเต็นท์ด้านหน้าเวทีค่ะ
ครับโพคารี่ แจกหรือเปล่าครับ ขอบคุณครับ โพคารี่ เสียงไงต้องกิน ครับ ต่อไปก็ไปรับ ข้าวมี3เซตให้เลือก เราเลือกข้าวหน้าปลาแกะเนาะ
ข้าวหน้าปลาแกะครับ เลือกลายได้เลยครับผมชอบลายไหนหยิบได้เลยครับ ฝั่งนี้ก็ได้
ข้าวหน้าปลาแกะ
โอเคครับ ข้าวหน้าปลาแกะครับ
หอม ครับผม
เลือกลายได้เลยครับ อันนี้ใช่ไหมครับโอเคครับผม ขออนุญาตติ๊กนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ฝั่งนี้ได้
โอเคขอบคุณครับ โอเคครับ ก็วิ่งเสร็จแล้ว แล้วก็กลับไปโรงแรมเนาะแล้วก็เช็คเอาท์ แล้วก็กลับระยองกัน งาน Bangkok Airways Series 2022 ที่จังหวัดตราดก็ สนุกดีนะครับ เส้นทางวิ่งก็โอเคมีหมอกด้วย ไม่น่าเชื่อว่าเจอหมอกที่ ทะเล จังหวัดภาคตะวันออกเนาะ ครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันวิ่งคราวหน้าที่ไหนยังไงติดตามด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บาย โอเค นี่ก็ธรรมเนียมของเรา วิ่งเสร็จได้เสื้อ finisher
เข้าทางนี้ด้วย
ก็เอามาใส่เที่ยว ก่อนกลับเย่ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่วัด
จันทบูรณ์
เออใช่
วัด วันทามาริอาอันนี้ไม่ใช่ เนี่ยวันนี้แหละไม่รู้ชื่ออะไร